สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เป็นวันอังคารที่ 18 เม.ย. มาถึงตลาดเวลา 6 โมงครึ่งนะคะ เรามาดูราคาผักกันเลยค่ะ เริ่มที่ผักกาดลุย 15 บาท กะหล่ำ 20 บาท เห็ดรวมแพ็คละ 20 บาท ต้นหอมร้านนี้ 100 บาทเลยนะคะ สวยค่ะ ผักกาดหอม 25 พริกแดง 55 บาท กะหล่ำ 20 ลุย อันนี้เป็นลุยจีนนะคะ 25 บาท ชะอมสวยๆเลยค่ะ กำละ 15 บาท มะเขือเทศท้อกิโลกรัมละ 20 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเปราะเดี๋ยวดูราคานะคะ เท่าไหร่ 30 บาทค่ะ ดอกกะหล่ำจีน 40 บาท ไชเท้า 20 บาท มะระ 30 บาท โหระพากิโลกรัมละ 25 บาท ผักชี 100 ต้นหอม 90 บาทค่ะ มะระขี้นก กิโลกรัมละ 15 บาท ข่า 60 บาทค่ะ วันนี้แพงนะคะ ผักบุ้งไทย 3 กรัม 20 ผักกาดหอมร้านนี้ 20 บาท ผักแคล 12 บาท อันนี้ผักบุ้งไทยยกมัด 80 บาท ต้นหอมเบอร์รอง 80 ตั้งโอ 50 ผักชีลาว 40 บาท พริกแดงร้านนี้ 50 บาทนะคะ พริกสวนเชียงใหม่ 85 บาท หอมพม่า 35 บาท กระเทียมจีน 45 บาท ชะอมร้านนี้ก็กำละ 15 บาทเท่ากันนะคะ โหระพากะเพรา 25 บาทค่ะ ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 20 บาท ยกมัด 5 กิโลกรัม 80 บาท เห็ดหูหนูกิโลกรัมละ 55 บาท ไชเท้า 18 มะระขี้นกร้านนี้ 20 มะเขือเทศสีดา 16 ท้อ 25 บาท สวยๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ หอมยำ 26 พริกแดง 50 มันฝรั่ง 30 ผักกาดหอมร้านนี้กิโลกรัม 15 บาท คะน้าฮ่องกง 15 บาท ผักชีไทย 70 บาท ตั้งโอ 40 บาท เป็นโอไทยนะคะ เขียวเขียวมากเลยค่ะเนี่ย กิโลกรัมละ 40 บาท อันนี้เป็นผักโขมนะคะ 15 บาท ผักบุ้งไทยกำละ 8 บาท ผักกระเจี๊ยบกิโลกรัมละ 15 บาท มะระขี้นกร้านนี้ 20 บาท กะเพราโหระพาก็ 25 บาทเท่าๆกันเลยค่ะ กวางตุ้ง 20 บาท มะเขือเปราะ 20 บาท แตงร้าน 15 บาท มะเขือเทศท้อ 16 บาท แตงร้านลูกขาวๆแบบนี้กิโลกรัมละ 10 บาทนะคะ หอมใหญ่ 25 หอมยำ 25 ใบแมงลักกิโลกรัมละ 20 บาท ผักชีลาวร้านนี้ 35 บาท คะน้าฮ่องกง 15 ผักขม 15 ตั้งโอเบอร์รอง 20 ผักชี 70 อันนี้เป็นถั่วแขกนะคะ 35 บาท มะนาว 4 บาท คะน้า 25 บาท พริกสวน 160 คะน้าต้นเล็ก 40 ต้นใหญ่ 25 บาท ผักชีฝรั่ง 120 มะละกอยกถุง 230 มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ 20 บาท เขียวเสวย 25 บาท มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงแรด แก้วขมิ้น และเขียวเสวยร้านนี้กิโลกรัมละ 25 บาทนะคะ หอมยำ 25 หอมใหญ่ 25 อันนี้กวางตุ้งเป็นกำนะคะ 10 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักท้องที่อื่นๆ มีความเปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างกันยังไง แสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของมาม่า ขอบคุณที่รับชมนะคะ